ครับมาถึงหัวข้อที่ที่สำคัญมากอีกหัวข้อหนึ่งก็คือเรื่องของ การดำเนินงานตามแผนธุรกิจนะครับ การดำเนินงานตามแผนธุรกิจเนี่ยมันก็จะหมายถึงกระบวนการที่ที่นำแผนไปสู่การปฏิบัตินะครับ ซึ่งก็จะเกี่ยวข้องกับการ การทำงานตามกลยุทธ์ ตามแผนที่เรา <coughs> ที่เราวางเอาไว้นะครับ เพื่อให้บรรลุเป้าหมายทางธุรกิจของพวกเรานะครับ ซึ่งกระบวนการนี้จะต้อง อาศัยนะครับ เขาเรียกว่าอาศัย การวางแผนในระดับองค์กรเลยนะครับทุกคนนะครับที่ที่อยู่ใน อยู่ในองค์กรจะต้องมามาพูดคุยกัน ถ้าเราโยงมาถึงธุรกิจในโรงเรียนนะครับ คุณครูเองแล้วก็นักเรียนแล้วก็ผู้บริหารควรจะมีโอกาสได้มา มาวางแผนร่วมกันว่าเราจะขับเคลื่อนแผนนี้ให้ ไปสู่เป้าหมายที่เรากำหนดไว้ได้อย่างไรนะครับทำอย่างไรแผนนี้จึงจะนำไปสู่การปฏิบัติที่ประสบความสำเร็จนั้น มันต้องเอาทุกคนครับมานั่งมานั่งพูดคุยกันนะครับ ซึ่งในการในการนำแผนไปสู่การปฏิบัติเนี่ยนะครับ มันอาจจะมีขั้นตอนหนึ่งที่ ที่ผมคิดว่ามันมันจำเป็นอยู่เหมือนกันนะครับ อย่างเช่นการการฝึกอบรมนักเรียนของเราในในบางเรื่องที่มันอาจจะ อาจจะยังไม่ได้เพิ่มเติมในระหว่างที่เรา ผลิตสินค้าหรือว่าสร้างผลิตภัณฑ์ นั่นก็คือเรื่องของการ เทคเทคนิคการสื่อสารนะครับ เทคนิคการ การเจรจา การพูดคุยกับคนอื่นนะครับ หรือ บางทีมันอาจจะเป็นเทคนิคการขายนะครับ การขายด้วยวาจา การการเขียนโพสต์ขายของอะไรประมาณนี้ เราอาจจะจำเป็นต้องได้ได้ฝึกนักเรียนของพวกเรา เพื่อที่จะทำให้เขามีความมั่นใจในการที่จะสื่อสารกับลูกค้าได้ แม้กระทั่งการการนำเสนอนะครับ ต่อหน้า <coughs> ต่อหน้าผู้คนจำนวนมากเนี่ยครับในที่สาสาธารณะเนี่ย เราก็อาจจำเป็นจะต้องได้ได้ฝึกกับ ได้ฝึกให้กับนักเรียนเราด้วย เพราะบางทีเขาอาจจะไม่เคยนะครับในในบริบทแบบนั้นออยู่แต่ในห้องเรียนนะครับ แล้วก็เวลาจะมีอะไรคุณครูก็จะคอย support แต่ว่าเวลาที่ ออกไปขายจริงๆนะครับ หรือว่าไปสู่ตลาดจริงเนี่ยนะครับ ในพื้นที่พื้นที่จริงนั้นเด็กจะต้องมีความมั่นใจ แล้วก็สามารถที่จะ นำเสนอนะครับ product ของตนเองได้อย่างอย่างคล่องแคล่ว แน่นอนครับมันต้องมันต้องอาศัยการฝึกบ้างนะครับ หรืออาจจะต้องมีการจ้าง จ้าง เจ้าหน้าที่จ้างบุคลากรอื่นนะครับ ที่มัน มีความมีความจำเป็นต่อต่อธุรกิจของเรา ผมยกตัวอย่างเรื่องของ อะไรดี การอย่างเช่นการการขนส่งนะครับการขนส่งบางทีเราอาจจะต้องได้จ้างพนักงานส่งของ หรือถ้าไม่จ้างเราอาจจะต้องได้ไปดีลกับบริษัทที่เขาทำ ทำงานด้านนี้อย่างเช่นเคอรี่ หรือว่าอื่นๆนะครับที่เขาทำหน้าที่ในเรื่องของการส่งของแบบนี้นะครับซึ่ง อาจจะต้องได้มีการ พูดคุยกันว่าเราจะดำเนินการยังไงรวมแม้กระทั่งการจัดหาเงินนะครับการจัดหาเงินการ การร่วมมือกับ นักธุรกิจเจ้าอื่นนะครับหรือว่าผู้ประกอบการเจ้าอื่น ที่ทำงานคล้ายๆกันนะครับคล้ายๆกันอาจจะไม่ใช่ ธุรกิจประเภทเดียวกันแต่มันมีความเกี่ยวข้องกัน อย่างเช่นเรื่องของ ถ้าเราทำอาหารนะครับเราอาจจะต้องได้ สร้างความร่วมมือกับ แม่ค้าขายผลไม้ที่จะเข้ามา เอามาส่งให้เราเพื่อทำเป็นอาหาร หรือว่าบริษัทที่เกี่ยวข้องกับการทำบรรจุภัณฑ์อะไรประมาณนี้เพื่อที่จะทำให้ ผลผลิตของเราหรือว่าสินค้าของเรามี บรรจุภัณฑ์หรือว่าหีบห่อที่ที่สวยงามนะครับ นอกจากนั้นนะครับในการในการ ในการที่จะทำให้แผนธุรกิจของเราสามารถที่จะนำไปสู่การปฏิบัติได้อย่าง มีประสิทธิภาพเนี่ยนะครับมัน อาจจะ มันจำเป็นจะต้องนะครับจำเป็นจะต้องมีการติดตามแล้วก็ประเมินผลการปฏิบัติงานอย่างต่อเนื่องนะครับอย่างต่อเนื่อง ไปตลอดเลยนะครับเพราะว่าเราจะ มันจะทิ้งไม่ได้ บางช่วงมันอาจจะขายดีถ้าเราชะล่าใจนะครับ สมมติว่าอาทิตย์นี้ขายดีอาทิตย์ถัดไปอาจจะไม่ได้ขายเพราะว่า ตลาดมันผันผวนตลอดเวลานะครับความต้องการของลูกค้ามันเปลี่ยนไปทุกๆวันนะครับการแข่งขันเกิดขึ้นทุกๆวันดังนั้นการประเมินนะครับ ติดตามประเมินผลการทำการตลาด อย่างอย่างต่อเนื่องนะครับ อย่างสม่ำเสมอต่อเนื่องนี่จึงจึงเป็นสิ่งที่จำเป็นนะครับขาดไม่ได้ถ้าอย่างนั้นมันอาจจะหลุดไปเลยเราอาจจะมายืนงงว่าเอ้ามันมันมันเกิดขึ้นได้ยังไงเมื่อกี้ยังยังโอเคอยู่เลยแต่พอมาถึงเดือนนี้สัปดาห์นี้มันเกิดอะไรขึ้นกับธุรกิจเรา นั่นก็เพราะว่าเราไม่ได้เราไม่ได้ต่อเนื่องเรื่องของการประเมิน ประเมินธุรกิจเองประเมินสถานการณ์ประเมินตลาดนะครับว่ามีความ เคลื่อนไหวอะไรยังไงอันนี้คือ การการนำแผนไปสู่ไปสู่การปฏิบัตินะครับต้อง ผมผมว่าเป็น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 หัวข้อที่มีความสำคัญเหมือนกันดังนั้นโรงเรียนที่ยังที่ยังไม่สามารถที่จะขับเคลื่อนตรงนี้ได้ลองเอาแนวคิดนี้ดูไปไปปรับใช้ดูนะครับผมว่ามันมันจะเป็นประโยชน์กับ กับงานของโรงเรียนของ นักเรียนของคุณครูด้วยนะครับเอาไว้แค่นี้ก่อนครับ